วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ unlink หรือว่า sign out เนี่ยออกจาก Email ที่ผูก OneDrive อยู่เนาะสังเกตว่า OneDrive ของผมเนี่ยตอนนี้ใช้งานอยู่ แต่ว่ามันผูกอยู่กับ Email ที่เป็น Gmail นะผมผมจะ unlink OneDrive ตรงนี้ออกแล้วก็ Login เข้ามาใหม่ด้วย OneDrive ที่ผมจะใช้งานก็คือ Hotmail นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าครับผมคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน OneDrive นะผมการใช้งาน OneDrive วันนี้จะเป็นวิธีการ unlink นะผมหรือว่า sign out ออกจาก OneDrive ที่ Login อยู่ในเครื่องนะผมผมจะยกตัวอย่างเนาะสมมติผมตัวผมเองแล้วกันผมไปทำงานที่บริษัท A นะผมทีนี้ผมไป Login OneDrive ของผมเนี่ยไว้ที่คอมของบริษัท A ทีนี้วันใดวันหนึ่งผมลาออกขึ้นมานะผมหรือว่าผมอยากเปลี่ยน Email Account ในการ Login ไปใช้งานเนี่ยแล้วผมจะ Login OneDrive ตรงนั้นเนี่ยออกมาได้ไงนะผมแล้วก็ Login ยังไงให้ปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลหลงเหลืออยู่ในเครื่องนะผมนี่ผมจะยกตัวอย่างเนาะสมมติผมทำงานอยู่บริษัท A แล้วผม Login OneDrive ตรงนี้ไว้นะผมโอเคอันนี้เป็นบล็อกของ OneDrive ของผมเนาะเป็น Personal เนาะอันนี้ผม Login OneDrive ไว้ 2 อันนะผมก็คือ OneDrive ที่เป็น plan องค์กรนะผมบริษัทแล้วก็ OneDrive ที่เป็น plan Personal นะผมก็คือ plan ส่วนตัวพวก Email ที่เป็นพวก Hotmail Gmail หรือว่า Outlook Mail นะแล้วก็รูปก้อนเมฆเนี่ยมันจะต่างกันเนาะถ้าเป็น plan ของบริษัทเนี่ยจะเป็นรูปก้อนเมฆสีฟ้านะผมที่อยู่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ ถ้าเป็น plan ของPersonal หรือว่าเป็น plan ส่วนตัวเนี่ยที่ใช้พวก Gmail Hotmail เนี่ยจะเป็นรูปก้อนเมฆสีเทาๆแบบนี้นะผมถ้าใครไม่เจอสามารถกดลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้แล้วก็กดดูตรงนี้ได้เนาะเผื่อมันซ่อนอยู่นะครับผมโอเคในที่นี้ OneDrive ของผมเนี่ยเป็น plan Personal เนี่ย Login ใช้งานอยู่นะผมซึ่งผมกดดูนะกดไปที่รูปก้อนเมฆนะผม แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนะผมไปที่ setting นะผม ปุ๊บจะเห็นว่าตอนเนี้ยมัน Login ใช้งานอยู่ที่ เป็น Email นี้นะผมเป็น Gmail นะผมซึ่งมีพื้นที่ใช้งาน5 จิกนะผมซึ่ง Email เนี้ยเป็น plan ที่สมัครฟรีนะผมเขาจะให้ OneDrive มาแค่5 จิกนะผมทีนี้ผมจะ Login ใช้งาน Hotmail ซึ่ง plan Hotmail เนี่ยจะมีพื้นที่ 1024 จิกหรือว่า1เทราไบต์นะผมเพราะว่าผมสมัครตัว Microsoft 365นะผมอันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้นะผมเผื่อใครอยากใช้งานพวก Word Excel PowerPoint ใน iPad ในมือถือในแท็บเล็ตด้วยนะผมแถมมีพื้นที่เก็บข้อมูลของ OneDrive เนี่ยให้เต็มเลย 1024 จิกนะผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นเป็น 1024 จิกหรือเปล่าหลังจากผม Login Hotmail แล้วเนาะหลังจากเรารู้แล้วว่า Email เนี่ยเราไม่ใช้งานแล้วเราจะ unlink ออกนะผมแล้วก็มา unlink ตรงๆแบบนี้เลยนะผมนี่ unlink ตรงๆแบบนี้เลย กด unlink ไปนะผมปุ๊บเขาก็จะ Logout ออกจาก OneDrive ให้เรานะผมนี่จะให้เรา Login ใหม่แต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะผมอย่าเพิ่ง Login ใหม่เนาะเราจะตามไปลบนะผมเราจะตามไปลบโฟลเดอร์ต่างๆที่ OneDrive ของ Gmail เนี่ยมันบันทึกลงเครื่องนะผม ก่อนอื่นให้เราไปเช็คก่อนว่า ตอนนี้คอมของเราเนี่ย Login ด้วยโปรไฟล์อะไรนะผมพิมพ์ค้นหาก็ได้นะ search ค้นหานี้หรือว่ากด Start Menu ก็ได้นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า cmd นะผมจะเห็นหน้าต่างดำๆแบบนี้ขึ้นมา กดเข้าไปแค่ครั้งหนึ่งครับ ปึ้งนะผมเดี๋ยวมันจะเด้งหน้าต่างสีดำขึ้นมานะผมให้ดูแค่ตรงนี้ครับผมนี่ path ของโฟลเดอร์โปรไฟล์ของเราอยู่ที่ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ User แล้วก็ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Team นะผมนี่จำตรงนี้ไว้เนาะ ก็เข้าไปที่File Explorer นะผม This PC Drive C ใช่ไหมนี่ Drive C Drive C แล้วก็ User แล้วก็ Team นะครับผมDrive C แล้วก็ User ครับผมนี่ User ตามมาเลยเนาะแล้วก็อะไร Team ครับผม Team Team จะเห็นโฟลเดอร์ OneDrive อยู่ตรงนี้อยู่เห็นไหม OneDrive อยู่ตรงนี้อยู่ ถ้าใครล็อก unlink ออกแล้วเนี่ย แต่ว่าไฟล์งานต่างๆเนี่ยมันจะยังหลงเหลืออยู่นะ เราต้องตามไปลบในนี้ด้วยนะผม ผมกดเข้าไปอ่ะปึ้งนะผม อันนี้เปิดค้างขึ้นมานะ เพราะว่ามันเป็น OneDrive ของ Plan Personal นะผมจะเห็นว่าจะมีเอกสารต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยถูก เซฟไว้ที่บนเครื่องนะผมอย่างผมเนี่ยก็มีเอกสารตรงนี้อยู่เนาะ ผมก็ตามไปลบทั้งหมดเลย Ctrl A แล้วก็ delete ออกเลยนะผม Shift delete ออกเลย ไม่ให้มันหลงเหลือสักอย่างนะผม เวลาใคร Login เข้ามาเมลใหม่เนี่ย ไฟล์ตรงนี้ก็จะไม่ถูก sync เข้าไปด้วยนะผมเราต้องตามมาลบในนี้ด้วยเนาะก็คือลบทั้งหมดเลยนะผมเข้าไปตาม path ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะไม่ได้ชื่อทีมนะผมอาจจะชื่ออื่นอย่างเงี้ยตามโปรไฟล์ของเรานะผม โอเค หลังจากนี้ไปแล้วปิดไปก่อนครับผม ทีนี้ไป Login Email ใหม่ได้เลยนะผมที่จะใช้งานทีนี้ในที่นี้ผมจะ Login เป็น Email Hotmail นะผมวิษณุแบบ123อันนี้เป็น Hotmail ของผมเนาะซึ่งจะมีสิทธิ์ใช้งาน Microsoft 365 นะผมอยู่นะผมผมกด sign in เข้าไปนะผมแล้วก็ใส่เป็น password นะผมปึ้งนะผม Login ไปเลยแล้วก็เขาจะให้เลือกที่อยู่ของ path นะผมผมจะเลือกไว้ที่อยู่เดิมนะก็คือ C user แล้วก็ team แล้วก็ตามด้วย OneDrive นะผม ผมก็ไม่ change location เนาะใครอยาก change location ก็สามารถกด change location ตรงนี้ได้นะผมก็เลือก path ที่อยู่ตามสะดวกเลย แต่ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เดิมเนาะเพราะว่าผมได้ตามไปลบไฟล์ข้อมูลเก่าๆของ Gmail เนี่ยออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กด next ไปเขาจะถามว่า คุณจะใช้โฟลเดอร์เดิมหรือว่าจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เลยนะผมผมก็จะใช้โฟลเดอร์เดิมนี่แหละนะครับ use this folder นี่แหละนะครับ กด use this folder ไปนะครับผมในที่นี้เขาจะถามว่าให้จะ sync พวกข้อมูลที่อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปไปด้วยไหมผมจะให้ดูนะ view แล้วก็ show desktop นะผมนี่จะ sync ข้อมูลพวกนี้ไปด้วยไหมนะผมในที่นี้ผมจะไม่ sync ผมก็จะติ๊กออก Document จะเอาไปด้วยไหม Picture จะเอาไปด้วยไหมผมแนะนำให้ติ๊กออกหมดเลยนะผมก็ใครอยากเซฟอะไรก็ให้ใช้การโยนไฟล์เข้าไปใน OneDrive แทนเนาะก็กด skip ไปนะผมกด next ไปกด next ไปอีกกด next ไปอีกนะผมกด later นะผมแล้วก็กด open my OneDrive นะผมนี่นะผม OneDrive ใหม่ของผมเนี่ยก็จะถูก sync เรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าดูตรงนี้นะผมสีเทาตรงนี้กดเข้าไปดู แล้วก็นี่เห็นไหมมัน sync เข้ามาทั้งหมดแล้วนะผมกดเข้าไปดูตั้งค่าแล้วก็ setting จะสังเกตว่าตอนนี้ OneDrive Personal ที่ผม sync อยู่ก็คือวิษณุ8123@hotmail.com ซึ่งมีพื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ 1,029 จิกนะผมแล้วก็ถูกใช้งานไปแล้วประมาณ 1,000 เมกนะผม 1,000 เมกก็คือ ยังไม่ถึงไอ้นี่เลยนะยังไม่ถึง1จิกนะเอ้ยยังไม่ถึง1จิกเลยครับผมเพราะว่า1จิกมัน1024จิกนะครับผมเอ้ย1024เมกนะครับผมอันนี้ใช้ไปแค่นิดเดียวเองเนาะใครอยากได้พื้นที่จุๆแบบนี้เนาะก็สามารถสมัครใช้งาน Microsoft 365 Family ที่ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมโอเคเราจะเข้าไปดูโฟลเดอร์ที่ผมเข้าไปลบไอ้นี่เมื่อกี้เนาะว่ามันจะถูก sync เข้ามาเป็น user ของ Hotmail หรือยังไปที่ DPC ครับผม C แล้วก็ user เนาะเหมือนเดิมแล้วก็ทีมเข้าไปที่ OneDrive ครับผมปึ้งจะสังเกตว่า เห็นไหมจะมีโฟลเดอร์ที่ sync เข้ามาในรูป ในส่วนของ Email ใหม่เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะเก็บงานไว้ในนี้นะผมนี่เต็มเลย Word Excel PowerPoint เก็บไว้ในนี้นะผมเผื่อใครอยากไอ้นี่เนาะแบบเผลอไป login ไว้ที่เครื่องบริษัทหรือเครื่องเพื่อนอย่างเงี้ยอยากจะ unlink ออกแล้วก็ลบข้อมูลเก่าของตัว Email ของเราออกนะผมสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะผมหรือใครอยากเปลี่ยนเมลอย่างเงี้ย login ด้วยของเดิมอาจจะ login ด้วย Gmail อยู่พอไปสมัคร Microsoft 365 Family กับผมเนี้ยอาจจะใช้ Hotmail นะผมก็สามารถ unlink ด้วยวิธีนี้ได้เลยนะผมหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ